สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุบกรุบคเนียบัตร โมเด้อมาโฮบกละห้องนังหนุ่มสุรินทร์บัตรมาครับพี่น้องมากินนั่นตำบักหุ่งกุ้งสดครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง กินเผ็ดๆแซ่บๆนะครับแก้มเมื่อยจักหน่อยพี่น้องนี่ครับ ผักแก้ม ส้มตำเฮาก็มีสลัดพี่น้อง ขาดบ่ได้ต้นหอมครับผม มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัดให้เช่นเคยพี่น้อง ส้มตำกุ้งสดพี่น้องมีหน่อไม้มีผักกาดขาวมีผักลวกนะครับเนี่ย หิวข้าวหลายไอ้หิวส้มตำหลายลิ้นรั่วเลยพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพี่น้องก่อนบ่นี้ขออนุญาตแก้เมื่อยกับพี่น้องจักป๋องนะเพื่อจะได้กินส้มตำกุ้งสดแซ่บๆนะครับขออนุญาตเด้อพี่น้อง เสียงเปิด
เอากระปุ่นบ่
บ่ เอาแต่ส้มตำก็พอแล้ว ขออนุญาตพี่น้องขอจัก สองสามโบก <laughs> โอ้ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมาครับบ่เว้าหลายเลยพี่น้องมาเด้อแมวบางโอนโฮบกละห้อง หนึ่งปิงกง ปิงกงกับภาษาเขมรบ้านผมก็นี่แหละครับกุ้งสดพี่น้องมาตำบักหุ่งกุ้งสด ขออนุญาตใส่มือพี่น้องซ้อนก็มีอยู่แต่ว่าใส่มือมันกินแซ่บกว่า ผักในบ้านก็ลวกให้ กุ้งสดๆพี่น้อง แซ่อันโซดา ตำบักหุ่งใส่แซ่บครับ นัว บักหุ่ง กรอบมากเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บมาก อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง ใส่เบียร์ไปหน่อยนึง กินส้มตำแซ่บแล้ว มันแซ่บเหมือนกันพี่น้อง ตัวนี้ไงพี่น้อง กุ้ง หวานมากเลย ต้นหอมใส่เข้าไป ส้มตำต้องกินกับผัก ผักเลยนะแซ่บ พี่น้อง บะหุ่งกรอบมาก เอาใหม่ เอาใหม่หวานหวาน อร่อยมาก นัวครับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บๆเหมือนกันครับผม อร่อยมาก พี่น้องมา ตำหุ่งแซ่บๆเหมือนกันกับหนุ่มสุรินทร์ หวานมากทำไม เจอเบียร์ไปจัก หน่อยแซ่บมากเลยพี่น้องเลย หายเมื่อยเลย กุ้งสดๆ อร่อยมาก ไอ้เจ้าแม่บ้องปูนบ่เด้อโคบกละห้อง ตาปุกงตัวต้มท่ม จะมาหุงใส่กุ้งตัวใหญ่ จับแจ่วกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง ผักหลายๆ ผักลวกแซ่บ แซ่บมากพี่น้อง หอมมาก ตำได้นัวตำได้แซ่บมาก มาเอาทิปนะ คนตำ จัดให้หนึ่งดอก <laughs> ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ แซ่บหลาย นัวปลาแดกพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมูหุ้งก็กรอบพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ เซาบ่ได้เลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พริกเผ็ดมากครับพี่น้อง พริกเผ็ดมาก เดี๋ยว โอ้ เผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ต้องกุ้งมากิโลหนึ่งพี่น้อง ตำใส่อัน ส้มตำ เหลือไว้นิดหน่อย เผ็ดมาก แซ่บมาก กุ้งเต็มเลยพี่น้อง ตัวใหญ่ มาแบ่งเป็นแซ่โซดามาตำใส่ เนื้อมันนุ่มกรอบมาก บ่หุ้มก็กรอบมาก เนื้อมันแข็งดี ข้าวผักเป็นสวนนะพี่น้อง แซ่บหลาย มาปวด ไงเจริญ ชกมันมา หยุดไม่ได้ แซ่บหลาย กุ้งนี่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่ง ตัวใหญ่ เนื้อย่อยหัวล้านเต็มเลย เบิ่งน้ำพี่น้อง ซดน้ำแซ่บๆ ซดน้ำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บมากพี่น้อง แซ่บเหงื่อท่วมเลยหัวล้าน เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสุรินทร์นำเนาะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับผมจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของหนุ่มสุรินทร์นะครับ ครับฝากไว้นำพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ